เซียวป้าอ๋องแห่งกังตังซุนเซ็กบุกเข้าตีปราสาทของอ้วนสุด แต่ว่าก่อนที่จะถึงตัวของอ้วนสุดเขาต้องมาจบชีวิตในการต่อสู้กับลิโป้
ที่ความสงบ กลับคืนสู่โลก ผู้ชาย เฉกเช่นอย่างเจ้าคือสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ ถึงตอนนั้นเจ้า จงเป็นดวงจันทร์ที่คอยเยียวยาผู้คน
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่
แม่ทัพซุนเซ็ก
พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องเศร้าไปหรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่าพวกเจ้าก็ต้องมีจุดจบแบบนี้เหมือนกันยังไง <laughs>
อ้วนสุด
เจ้าไก่อ่อนตัวแสบ
เอาจัดการ ไปตัดหัวพวกมันมาให้หมด
SD กันดั้มสามก๊ก ตอนความกล้าที่แท้จริง
ด้วยกำลังทั้งหมดกำจัดอ้วนสุดให้ได้บุกได้
ฆ่ามัน
ย่า
พวกเราไปกันเถอะอย่าให้แม่ทัพซุนเซ็กต้องตายอย่างไร้ค่า
รู้แล้ว
รับทราบขอรับ
<laughs> ถึงยังไงก็ยังมีแม่ทัพลิโป้ ตราบที่แม่ทัพลิโป้ยังอยู่แต่โจโฉหรือว่าเล่าปี่ก็ไม่มีทางฝ่าขึ้นมาถึงที่นี่ได้ง่ายๆหรอกนะจะบอกให้ เอ๊ะ ไงงั้นล่ะ อ้วนสุด จะเตรียมตัวตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่ได้เตรียมตัวเลยอ่ะเออเออเออ แม่ทัพลิโป้กับลูกน้องพวกนั้นไม่ได้ออกมาขัดขวางพวกเจ้าสักนิดเลยเหรอฮะ
หัวพลาดอะไรของแกอยู่นะฮะ นี่ที่ชี้จิ๋วข้าจะเอาคืนเป็นพันเท่าเลยคอยดู
เดี๋ยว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 งึกงึกงึกอ่ะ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 
นี่นะ
อ่ะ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 
เจ้าหนีไม่พ้นแล้ว เพื่อความสงบของมิริชาและเพื่อล้างแค้นให้กับแม่ทัพซุนเซ็กที่ตายไปข้าจะปราบเจ้า
เดี๋ยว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 ก่อนสิคนที่ฆ่าซุนเซ็กคือลิโป้ต่างหากไม่ใช่ข้านะ
หุบปาก
อย่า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 นะอย่าเข้ามานะพวกไร้มารยาทข้าคือจักรพรรดิผู้ไร้เทียมทานตัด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 อ้วนสุดนะ จงมาเกราะแก้วสวรรค์เกราะแก้วสวรรค์
<laughs>
ไม่ใช่เฉพาะแค่ลิโป้ แม้แต่ตราหยกก็ยังทอดทิ้งเจ้า มันมันไม่จริงนี่ตราหยกเอาพลังมาให้ข้ายืมหน่อยสินี่ตราหยกจักรพรรดิผู้ไร้เทียมทาน เอาเอาพลังมาให้ข้ายืมหน่อยสิอ้าวเนี่ย จบกันแค่นี้ละ อย่า เฮ้ย เอาพลังมา เยอะฮะเฮ้ย
ฮะ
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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วในที่สุดก็มาแล้ว นี่มันหรือว่า
กรอกแก้วสวรรค์
หน่อยแน่ เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ
นี่นี่มัน
อะไรอะ
นั่นมันอะไรกันน่ะ
อ้วนสุดเรียกเกราะแก้วสวรรค์มาอย่างนั้นเหรอ ไรเทียมทาน เฮ้ย ไรเทียมทานไรเทียมทานไรเทียมทานทำไมพลังที่พิเศษอะไรอย่างนี้เกราะแก้วสวรรค์ของข้า
ไม่ ไม่ใช่กรองแก้วสวรรค์ สิ่งนั้นเกิดจากอ้วนสุดที่ถูกความมืดของตราหยกครอบงำตั้งหาก
พลังขั้นสุดยอดคราวนี้ข้าก็เหนือกว่าลิโป้แล้วอะ ไรเทียมทานเงี้ยเงี้ยเงี้ย
เจ้าหมอนั่นไร้เทียมทานบ้าบออะไร ศีรษะของเจ้าข้าจะเป็นคนตัดมาเอง บุปผาสวรรค์ ยา
เกะกะนะ
อ้า
สร้างเสียง
อ้า
สร้างเสียง เอื้อ
จึงควร เจ้าเองก็จงตายอย่างไร้ค่าเหมือนพ่อและพี่ของเจ้าสักเถอะ
ท่านพ่อกับท่านพี่ซุนเซ็กไม่ได้ตายอย่างไร้ค่า ทั้งสองคนต่อสู้เพื่ออนาคตของมิริชาต่างหากเล่า
นั่นแหละตายอย่างไร้ค่าถูกต้องตามความหมายไม่มีใครหน้าไหนต่อกรกับพลังที่ยอดเยี่ยมอันนี้ของข้าได้อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย พลังที่ใช้ทำร้ายผู้อื่นแบบนี้ข้าไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับเด็ดขาด
ในเมื่อไม่ยอมรับแล้วยังไงต่อล่ะจะล้มข้าอย่างนั้นเหรอเจ้าเนี่ยนะเฮ้อ <laughs> คนระดับข้าไม่มีทางแพ้ให้กับเจ้ากระจอกอย่างเจ้าหรอก มิริชาจะต้องเป็นของข้า จักรพรรดิผู้ไร้เทียมทานอย่างท่านอ้วนสุดคนนี้เท่านั้น
อภัยให้ไม่ได้
เง
อภัยให้ไม่ได้ สาเหตุที่ความสงบสุขยังไม่กลับคืนสู่มิริชา อ้วนสุด เพราะมีคนที่หนักแผ่นดินอย่างเจ้า อยู่ยังไงเล่า
เงอตราหยก ตราตราหยกของข้า
ข้าจะต้อง ปราบเจ้าให้ได้
นี่มัน กกกรอกแก้วสวรรค์
โอ้
ท่านพี่
นี่มัน
สมกวนคือผู้สืบทอดวิญญาณของซันโคเหรอเนี่ย
อ้วนสุด
กรอกแก้วสวรรค์พนั้นจะทำอะไรข้าได้เกราะแก้วสวรรค์ของข้าต้องเหนือกว่า เฮ้ยเออเออ
เฮ้ย โอ้ย
เออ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 
กรอแก้วสวรรค์พยัคฆ์สอน ในยามที่ตราหยกส่องแสงจรัส ศาสตราเทพจะจุติลงมาจากสวรรค์หรือก็คือเสื้อกรอจากสวรรค์ที่มีพลังของซันโค
ท่านพี่ซุนกวนทำใจดีๆไว้นะคะ โล่งอกไปที
ซุนกวนเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ฮะ อ๋อ ปราสาทหายไปทั้งหลังเลย
ท่านพี่ เป็นคนทำน่ะ
ข้าเหรอ นี่ข้า เป็นคนทำเหรอ
ท่านอ้วนเสี่ยวขออภัยที่รบกวนเวลาพักผ่อนครับ
มีอะไร
ท่านอ้วนสุดมาขอพบครับ
อ้วนสุด ข้าไม่รู้จัก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่ว่า
บอกก็ไม่รู้จักก็ไม่รู้จักเซ่
อ๋อครับ
ในเมื่อไม่มีตราหยก ข้าก็หมดธุระกับเจ้า
ไม่จริงท่านพี่ท่านพี่ ท่านพี่ เออ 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 เออข้าอยากกิน น้ำผึ้ง
กลุ่มโจรสลัดออกอาละวาด SD กันดั้มสามก๊กตอนต่อไปจอมอาละวาดออกโรง